พลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจมณฑลทหารบกที่ 37 ลงพื้นที่บ้านยะหาตำบลป่าแดดอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายจัดกิจกรรมมอบรอยยิ้มสู่ความห่วงใยมอบความจริงใจสู้ภัยหนาวนี้โดยนำผ้าห่มกันหนาวและถุงยางชีพพระราชทานค่ะไปมอบให้กับประชาชนที่กำลังได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น 3 ครอบครัวนะคะได้แก่ครอบครัวของนายเจริญแออูผู้พิการทางขาค่ะครอบครัวของนายจะป๋าเดาจนูผู้ป่วยจิตเวชและครอบครัวของนายจลอจะแฮผู้พิการทางสายตาค่ะซึ่งทั้งหมดนะคะมีฐานะยากจนไม่มีรายได้ประจำเพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงที่สภาพอากาศเริ่มหนาวเย็นค่ะพร้อมทั้งได้ให้กำลังใจแก่ทุกครอบครัวและยืนยันว่ากองทัพพร้อมช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลังค่ะ ส่วนทางด้านของครอบครัวผู้ได้รับการช่วยเหลือนะคะก็ได้กล่าวขอบคุณกำลังพลที่ได้นำสิ่งของพระราชทานและผ้าห่มกันหนาวมามอบให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนค่ะต่างรู้สึกซาบซึ้งใจที่ทางกองทัพยังคงเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสค่ะ